เสวยราชรุ่งเรืองบุรีศรี องค์ที่สิบจักรีเกริกฟ้า ทวยไทยทั่วธานีมนัสชื่น ทรงพระเจริญเจ้าข้า ประสกสองสดุดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายชั้นรักสูงเนิน ประธานชมรมจิตอาสา พัฒนาสุขภาพชุมชน พร้อมคณะ